If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ซาลิบายืนยันเป็นคนผลักดันในการย้ายมาเล่นกับมาร์เซยแบบยืมตัว วิลเลียมซาลิบา เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเมืองน้ำหอม ออกมายืนยันว่าเขาเป็นคนผลักดันในการย้ายมาเล่นกับโอลิมปิกมาร์เซยด้วยสัญญายืมตัวในซีซั่นนี้ แต่ทางอาร์เซนอลต้องการให้เขาย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า เขากล่าวว่ามาร์เซยคือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในฝรั่งเศส ที่มีแฟนบอลมากมายทั้งที่มาร์เซยและทั่วฝรั่งเศส ผมได้คุยกับโค้ชและประธานสโมสรก่อนตัดสินใจย้ายมาที่นี่ ผมมั่นใจสำหรับเด็กดาวรุ่งแบบผม มันเป็นเรื่องดีที่ได้มาพัฒนาที่นี่ มันเป็นผมเองที่เลือกมาที่มาร์เซย ทางอาร์เซนอลอยากให้ผมไปเล่นกับสโมสรอื่นในอังกฤษมากกว่า แต่ผมรู้ว่าการมาที่นี่เป็นทางเลือกที่ถูกต้อง ผมเป็นคนผลักดันเพื่อให้ได้มาที่นี่ เราจะรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในซีซั่นหน้า ผมยังเด็ก ผมอายุ 20 ปี ผมยังไม่ได้พิสูจน์อะไรทั้งนั้น ผมต้องการพัฒนาที่นี่ ปาโบลองโกเรีย ประธานสโมสรมาร์เซย กล่าวเสริมว่าเราพอใจมากที่ทำให้เกิดการย้ายทีมครั้งนี้ วิลเลียมมีศักยภาพที่สูงมาก เขามีคุณภาพทุกอย่างสำหรับเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่ เขามีความสามารถในการแย่งบอล มีทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จในระดับสูง เซดริก โซอาเรส แบ็กขวาจากสโมสรอาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีก ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเฟเนบาเช่ ทีมดังจากตุรกีในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ชาวัตผู้สื่อข่าวจาก Goal.com ยืนยันผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า กองหลังทีมชาติโปรตุเกสกำลังอยู่ในความสนใจของทีมจากเตอร์กีซูเปอร์ลีกจริง โดยพวกเขาต้องการดึงนักเตะรายนี้ร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่น อย่างไรก็ตามวัดก็ได้รายงานเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้รับข้อเสนอจากเฟเนบาเช่อย่างเป็นรูปธรรม ในขณะที่ซัวอาเรสเองแสดงความต้องการที่จะอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมต่อไป เพื่อลุ้นแย่งตำแหน่งตัวจริงในซีซั่นหน้า ดาวเตะวัย 29 ปี ได้ลงเล่นไป 23 นัดให้กับเดอะกันเนอร์เมื่อซีซั่นที่แล้ว โดยเป็นการลงสนามในพรีเมียร์ลีกเพียง 10 เกม ซึ่งเจ้าตัวถูกมองว่าอาจจะต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ เพื่อโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ ซัวอาเรสมองว่าเขาอาจจะมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึง เนื่องจากเอ็กตอร์ เบยาริน แบ็คขวาตัวจริง ประกาศอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม โดยมีอินเตอร์มิลานที่ให้ความสนใจพร้อมดึงตัวไปเสริมทัพ นิวคาสเซิลพร้อมทุ่ม 22 ล้านปิดดีลดาวรุ่งอาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงินกว่า 22 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของโจวิลล็อก กองกลางดาวรุ่งของอาร์เซนอลทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ดาวเตะวัย 21 ปี สร้างความประทับใจให้กับสตีฟ บรูซนายใหญ่ของทีมสาลิกาดงเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมเมื่อซีซั่นที่แล้ว วิลล็อกลงเล่นให้นิวคาสเซิลในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง และทำประตูสำคัญช่วยทีมเก็บคะแนนหนีตกชั้นได้สำเร็จ โดยยิงไป 8 ประตูจากการลงสนาม 14 นัดในพรีเมียร์ลีก รายงานระบุว่าบรูซตั้งเป้าหมายคว้าวิลล็อกมาร่วมทีมแบบถาวรให้ได้ โดยพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวจำนวน 22 ล้านปอนด์ตามที่อาร์เซนอลต้องการ และเตรียมปิดดีลในเดือนนี้ คาดว่าเดอะกันเนอร์จะยินดีปล่อยตัวกองกลางดาวรุ่งของพวกเขาออกจากทีม หากได้ราคาที่น่าพอใจ เนื่องจากมิเกล อาร์เตต้ากำลังต้องการปล่อยนักเตะบางส่วน เพื่อระดมทุนในการเสริมทัพผู้เล่นที่ต้องการก่อนปิดซีซั่นเช่นกัน ปืนเลอาเซนซิโอ 34 ล้านปอนด์หลังเจรจาแมดิสันไม่คืบหน้า เดลี่มิเรอร์รายงานว่าอาร์เซนอล กำลังให้ความสนใจจะล่าตัวมาโกอาเซนซิโอ ตัวรุกวัย 25 ปีของเรอัลมาดริดที่กำลังอยู่ระหว่างรับใช้ทีมชาติสเปน ในศึกโอลิมปิก 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่นณปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ปืนใหญ่ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะคว้าตัวเจมส์ แมดิสัน เพลย์เมเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้แต่ติดปัญหาอยู่หลายอย่าง โดยเฉพาะค่าตัวที่ยังตกลงกันไม่ได้ นั่นทำให้เดอะกันเนอร์จำเป็นต้องมองหาทางเลือกใหม่ โดยพุ่งเป้าไปที่มาโกอาเซนซิโอ ที่อนาคตกับราชันชุดขาวยังไม่มีความชัดเจนในซีซั่นหน้า แถมยังมีข่าวลือว่ามาดริดอาจจะปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสื่อในประเทศสเปนหลายฉบับชี้ว่าอาเซนซิโอจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 34 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งมูลค่าถูกกว่าเกือบครึ่ง หากพวกเขายังคงดึงดันไล่ล่าแมดิสันต่อไป ปัจจุบันอาเซนซิโออยู่ระหว่างรับใช้ทีมชาติสเปนในศึกโอลิมปิก 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น พาทีมทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นที่เรียบร้อย โดยจะไปพบกับบราซิล ในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมนี้ แหล่งข่าวภายในสโมสรวอนแฟนปืนอดทน รอดูผลลัพธ์เสริมทัพหลังตลาดปิด ชาววัดนักข่าวสายปืนจาก Goal.com ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะทำในช่วงซัมเมอร์จะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือคำพูดของมิเกล อาร์เตต้าในเดือนมีนาคม กับการที่เขามองไปยังตลาดนักเตะซัมเมอร์กับความหวังในการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ เพื่อหวังพาอาร์เซนอลกลับมาทำผลงานได้ดีอย่างที่ควรจะเป็นอีกครั้ง แต่อีกแค่สัปดาห์เดียวซีซั่น 2021-2022 ก็จะเปิดฉากขึ้นแล้ว อาร์เซนอลเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาเสริมทัพแล้ว 3 ราย แต่มีเพียงเบนไวท์คนเดียวเท่านั้น ที่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ 11 ตัวแรก ส่วนแซมมี่โลกองกาและนูโนตาวาเรส สองแข้งดาวรุ่งวัย 21 ปี เป็นการเติมเต็ม squad depth อะไรคือปัญหาที่ทำให้อาร์เซนอล ไม่สามารถเกิดเครื่องเสริมทัพได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ปัญหาสำคัญคือการปล่อยนักเตะส่วนเกินออกไปจากทีม ที่ผ่านมาพวกเขาทำได้เพียงแค่ปล่อยมาติโอเกนดูซี่ วิลเลียมซาลิบา และดีนอตมาโปรปานอสออกไปแบบยืมตัว แต่นักเตะที่สโมสรพร้อมไฟเขียวให้ย้ายทีม อาทิ กานิชาก้า เอ็กตอร์เบียริน เซอัตโคลาซินัส เอลลี่เมเลนาย ริดเนลสัน และเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ก็ยังอยู่กับทีมอยู่ กับเวลาอีกแค่สัปดาห์เดียว ก่อนที่พวกเขาจะประเดิมซีซั่นใหม่ในการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ด้วยสภาวะด้านการเงินที่กระทบไปทั่วทั้งยุโรปจากการระบาดของเชื้อ ทำให้อาร์เซนอลไม่สามารถหาทีมที่จะมาซื้อนักเตะได้ หรือถึงจะมีก็ไม่สามารถจ่ายเงินตามที่พวกเขาตั้งเอาไว้ได้ กานิชาก้าคือตัวอย่างที่ดีที่สุดในกรณีนี้ ท้ายที่สุดคดีพลิก ชาก้าเตรียมตัวสัญญาฉบับใหม่กับทีม และยังไม่มีความชัดเจนว่าอาร์เซนอลมีเหตุผลอะไร ที่ตัดสินใจยื่นสัญญาใหม่ให้กับชาก้า ทั้งที่เขายังเหลือสัญญากับทีมอีก 2 ปี หรือบางทีกองกลางที่อาร์เซนอลตั้งใจจะดึงมาเสริมทัพ อาจจะไม่ได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้ แต่มีความเชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลจะจบตลาดนักเตะด้วยการเสริมทัพผู้เล่นเพิ่ม และจะมีการปล่อยบรรดาเดดวูดทั้งหลายออกไปจากทีม แหล่งข่าวที่สโมสรยังบอกให้แฟนบอลอดทน และตัดสินเราเมื่อตลาดนักเตะปิดตัวลง เป้าหมายในการเสริมทัพของอาร์เซนอลชัดเจน พวกเขาต้องการเจมส์ เมดิสัน เพลย์เมเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้เข้ามาเสริมทัพ ผู้รักษาประตูสำรองที่มีข่าวกับแอรอนแรมเดลของเชฟฟิลด์ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาและกองหน้า เวลานี้การหาสโมสรมาซื้อนักเตะส่วนเกิน ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน กับเวลาที่เหลืออยู่ไม่ถึงเดือน แหล่งข่าวภายในสโมสรยังบอกอีกว่า ช่วง 1-2 สัปดาห์สุดท้าย จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น และตลาดนักเตะจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดังนั้นเราคงต้องรอดูจนถึงหลังวันที่ 31 สิงหาคม แล้วค่อยมาตัดสินว่าอาร์เซนอลประสบความสำเร็จตามที่คุยเอาไว้ หรือจะล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า เหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมา